สวัสดีครับพบกับ LoYuch นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำเยกาเจริน่า ยู อาร์ นะครับ ก็จะเข้าวันศุกร์นี้แล้วนะครับ ใครเล่นสายแช่แข็งก็แนะนำให้ทำเลยนะครับ ก็สกิลนะครับ สกิล ยู อาร์ นะครับ
時には目の前の現実に合わせて
ก็จะเป็นทุกครั้งที่
適切に対応する必要があるけれど、
ธาตุน้ำฝ่ายตัวเองนะครับ ที่เป็นฝ่ายตอนเป็นฝ่ายรุกนะครับ สร้าง
理想的な未来を諦めるということではないわ。
damage ใส่ศัตรูที่ถูกแช่แข็งนะครับเยกาเจริน่าก็จะทำ damage เวท สองร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เป้าหมายนั้นนะครับ
現実と理想が矛盾した時、
ตอนศูนย์ดาวแดงนะครับ
あなたならどうするのかしら。
แล้วก็เพิ่ม damage เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งดีมากเลย ก็เอาไปเล่น combo กับอาเกจิมิซึฮิเดะนะครับ ก็ตุ้ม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 แน่นอนครับ ระเบิดเถิดเทิงกันแน่นอนครับ ยิงน้ำยิงน้ำแข็งกันโหด
オートではご苦労だった。
ส่วนสกิลลุกนะครับ ก็จะทำให้เป้าหมาย
ソウルはどう言っていたかしら。
เวลา เมื่อเป้าหมายธาตุน้ำของ
弱い一面を国民に見せるな。
ตัวเองสร้าง cri damage นะครับก็จะทำให้ติดเกล็ดน้ำแข็งเพิ่มเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลนี้ก็ถือว่าเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะก็ถือว่าโอเคครับ
オートではご苦労だったわ。
ไม่ได้ดีไม่ได้แย่
こう、オートではご苦労だったわね。
ส่วนสกิลที่ดีที่สุดนี่ก็คือ สกิลไม้ตายนะครับเพิ่ม damage นะครับ
オートではご苦労だったわね。
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น
凍りつくかと思うくらいのことだ。
สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือแรงเท่าตัวเลยนะครับ แล้วก็
でも、
โอกาสติดเกล็ดน้ำแข็งนะครับ
あなたのおかげで、
ก็คือเพิ่มโอกาสแช่คือเป็นเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
なんとか心のぬくもりを保てたわ。
นะครับก็คือถือว่าเยอะเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือสกิลไม้ตายนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะครับ ก็แรงมาก ส่วนสกิลนี้ก็
時には目の前の現実に合わせて
ผมว่ายังเฉยๆนะ เพราะมันลดแค่สองเปอร์แต่ก็
適切に対応する必要があるけれど、
ถือว่าดีอะครับ ก็
それは
ถ้าเกิดทำก็
理時には目の前の
โชคชะตาผมก็แนะนำทำโชคชะตาสามไว้ก่อนเลยครับ ถ้าเกิดทำ
ソウルはどうい
โชคชะตาหนึ่งก็
オートではご苦労だった。
เหมือนเดิมนะครับ บล็อกกับเจาะเกราะนะครับ
凍りつくかと思うくらいのことだ。
อันนี้ผมแจ้งทีมงานไปแล้วว่าผิด
でも
เดี๋ยวน่าจะ
あなたのおかげで
patch มี patch แก้มานะครับ
保てた。
โอเค ส่วนสกิลสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นเมื่อฝ่ายตรงข้ามตายนะครับ สัตว์เลี้ยงก็จะทำ damage เวท แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีเยกาเจริน่านะครับ ใส่ศัตรูทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีศัตรูตายด้วยสกิลนี้นะครับ สกิลจะไม่ทำงานซ้ำนะครับ ส่วนเลเวลสองก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวลสามเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวลสี่เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวลห้าคือ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปก็คือแรงมากนะครับ ก็คือมันทำให้เยกาเจริน่าเป็นตัวตีนะครับ
北方に赴いてからは
เจเยเป็นตัวตีทันทีเลย
一度も王都に戻って
จากตอนแรกแค่เป็นแค่เอามายืนทำให้เป็น damage
ずいぶん変わってしまった。
แช่แข็งเฉยๆนะครับคู่กับโลโลมูรุสนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ยู อาร์ เมื่อไหร่ครับ คือตัวตีธาตุน้ำแข็งที่เก่งที่สุดตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่ก็จะมีปัญหาต่อเมื่อตัวฝั่งข้ามไม่ติดแช่แข็งนะครับ ก็คือคีโอพัตตามาเมื่อไหร่ก็คือทีมนี้ก็คือจะอย่าไปสู้กับคีโอพัตตานะครับ สู้ไม่ได้นะครับ ก็ระวังระวังกันไว้ให้ดีนะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูตายศนะครับ ตายศที่แนะนำกันก็คือตา speed นะครับ
ソウルはどう言っていたかしら。
แล้วอันนี้แล้วก็ตาเลือดนะครับ
弱い一面を国民に見せるな。
ส่วนอีกตาหนึ่งอันนี้ผมว่าน่าจะตาทนทานนะ
だ。
ผมพอดีผมไม่ค่อยได้ใช้ อ่าใช่ตาทนทานทนทานนะครับ
時には目の前に現実。
โอเคต่อมามาดู
王都ではご苦労だった。
ตาสลักนะครับ ตาสลักที่เขาแนะนำนะครับ คือตาสลักคู่นะครับ ก็คือ Attack ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นเลือด speed critical นะครับ แล้วก็เป็น เอช พี นะ แต่ผมใส่โจมตีนะ เพราะว่าผมเล่นสายตีนะ ผมคิดว่าตีตีดีกว่านะ เพราะว่ามันเป็นยังไงขึ้น ยู อาร์ ปุ๊บเป็นตีอ่ะ ยังไงก็ damage แรงแน่นอน ก็แล้วแต่คนเลือกนะครับ อันนี้คือแล้วแต่เลยว่าอยากได้ถึกหรืออยากได้ตี อันนี้ผมไม่ไม่ห้ามนะครับ
王都ではご苦労だったわね。
โอเค
凍りつくかと思うくらいのことだったけ
ต่อมา เป็น
ど。でも、
เป็นอันดับค่าพื้นฐานนะครับอันนี้ผมทำใหม่เองนะครับพอดี
あなたのおかげで、なんとか心のぬくもりを保てたわ。
ในเว็บวิกิเขาไม่ทำแล้ว ผมก็เลยทำขึ้นมาของผมเอง เฉพาะตัว ยู อาร์ นะครับ ตอนนี้ ยู อาร์ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นมีทั้งหมด รวมตัวใหม่ที่ยังไม่เข้านะครับ คือ สามสิบแปด ตัวนะ แต่ตอนนี้ list ผมมีแค่ สามสิบเจ็ด นะ ตัวเยกาเจริน่าอยู่ที่เลือดนะครับ อยู่ rank สามสิบสอง นะ จาก สามสิบเจ็ด ตัว แล้วก็ ซี พี อยู่อันดับที่ ยี่สิบแปด จาก สามสิบเจ็ด ตัวนะครับ แล้วก็ Attack อยู่อันดับ สิบ นะครับ จาก สามสิบเจ็ดตัวนะครับ
北方に赴いてからは
แล้วก็ Defense อยู่อันดับยี่สิบเอ็ดนะครับ
一度も王都に戻ってこなかった。
จาก สามสิบเจ็ด ตัว
ずいぶん変わってしまったのね。
Speed อยู่อันดับ สิบสี่นะครับจาก สามสิบเจ็ด ตัว โอเค แล้วมาดูค่าตัวเป็นค่า base นะครับ ก็คือ เอช พี นะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับ ส่วนค่า ซี พี อยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ นะครับ Attack อยู่ที่ หนึ่งพัน เอ้ย ไม่ใช่ หนึ่งพัน สิ โอ้ หนึ่งแสนนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก นะครับ ถือว่าเยอะ เยอะมากนะครับ อยู่ top สิบ
北方に赴いてからは
เลยนะครับ นะตอนนี้นะ
一度も王都に戻ってこなかった。
แล้วก็ Defense อยู่ที่ เจ็ด
ずいぶん変わってしまったのね。
พันแปดร้อยเก้าสิบห้า นะครับ speed อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบหก นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ speed เร็วอันดับ top top ของเซิร์ฟเลยนะครับ ก็คือ ยู อาร์ อยู่อันดับ top top tier เลยนะครับ ตัวนี้ โอเค ต่อมาก็วิเคราะห์กันนะครับ ว่าเป็นตัวละครยังไงนะ ก็สำหรับผมก็คือถ้าเกิดใครเล่นสายน้ำธาตุน้ำเป็นหลัก เป็นหนึ่งในตัวที่ควรทำอันดับต้นๆเลยครับ เพราะว่า
ソウルはどう言っていたかしら。
ยังไงก็ควรทำอะครับ
王都ではご北方に赴いてからは、
เป็นหนึ่งในตัวที่ damage สูง
北方に赴いてからは
อันดับต้นๆเลย
一度も王都に戻ってこなかった。
แล้วยิ่งถ้าเกิดมีสัตว์เลี้ยงมาครับ
ずいぶん変わってしまっ。王都ではご苦労だったわ。
ก็ สัตว์เลี้ยงได้ช่วยทำ damage ซ้ำอีกอะครับ ก็
凍りつくかと思くらいのことだ。
มันทำให้
でも
แบบ ก็
時には目の前の現実に。
เนี่ยครับ แช่แข็งตัวมีตัวทำ damage ใส่แช่แข็ง
ソウルはどう言っていたかし
ทำ damage ละสองร้อย
ら。王都ではご苦労だ時に。
อันนี้ ใช้ไม้ตายใช้ไม้ตายอีกสามร้อย
ソウルはどう言っていたかしら。
มีตัวตายสัตว์เลี้ยงโจมตีอีกสองร้อยสี่สิบสมมติเวลเต็มนะครับ
弱い一面を国民に見せるな。
ก็
だったかしらね。
คิดดูสิครับว่า ทีม ยังไม่รวมตัว damage ทั่วไปอีกนะที่ที่ยังไม่ไม่มีมา
今の私を見たら八つ咲きにされてしまうわね。
และมันจะแรงขนาดไหนอะ
でも
คือ
どうしても
ผมว่าแรงมากเลยนะ
我慢できなかったの。
ก็ เป็นหนึ่งในตัว top tier เลยอะทีม ทีมแช่ สำหรับไว้วอลหนึ่งทีมเลยนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็เอาไว้ตีราชามังกรนี่ด้วย ราชามังกร ไอที่เป็นไดโนเสาร์อะเพราะว่าต้องใช้แช่แข็ง แล้วต่อไปชาวแช่แข็งปุ๊บเยกาเจริน่ากระโดดเข้าไปตีด้วยนะครับ ก็ทำ damage ซ้ำอีกโอ้ ฟินฟินเข้าไป แต่ก็แนะนำนะครับ
時には目の前の
ถ้าเกิดเพื่อความสนุกนะครับ แนะนำเลยว่า
ソウルはどう言っていたかしら。
ควรทำ
弱い一面を国民に見せるな。
อาวุธเลเวลสูงด้วยนะครับคิกันสนุกสนานเลยนะครับ
かしらね。
เพราะว่ามันจะ combo กับ skill
時には目の前の現実に合わせて
อาณาจักร skill เขตแดนนะครับ
適切に対応す。
ก็จะทำให้แบบ
王都ではご苦労だったわね。
โอกาสติดคิปุ๊บ อีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะติด
凍りつくかと思うくらいのことだったけど、時に王都ではご苦労だったわね。
สกิลไอ เขาเรียกอะไรน้ำแข็งนะครับก็
王都ではご苦労。
สามอันปุ๊บก็ติด
時には目の前の現実に合わせて
แข็งก็สนุกไปเลยนะครับติดกันให้สนุกเลย
適切に対応する必要があるけれど、
ตอนนี้
それは
ตัวเยกาเจริน่าผมตอนนี้ stat ก็เป็นประมาณนี้นะครับ
王都ではご苦労。
ก็คือคีร้อยเปอร์แล้ว
ソウルはどう言っていたかしら。
ผมตั้งไว้คีร้อยเปอร์ คือตอนนี้ธาตุน้ำผมถ้าจะคีร้อยเปอร์ทุกตัวแล้ว
弱い一面を国民に見せるな。
เมื่อมีเยกาเจริน่าอยู่ในทีมนะครับ
だったかしらね。
ตั้งตั้งไว้
王都ではご苦労だったわね。
ก็
凍りつくかと思うくらいのこと。
เป็นหนึ่งในตัวที่ดีครับ
でも
แต่ใครใครไม่มีทุนผมว่า
あなたのおかげで
รอ ยู อาร์ แท้ก็ดีนะครับ
心のぬくもりを保
เพราะยู อาร์แท้ผมว่าก็โกงเหมือนกันครับ เพราะว่าอย่างที่ผม มีตารางมาก็พวกแก๊ง ยู อาร์ แท้ครับ เก่งหลายตัวเลยครับ top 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 ทั้งนั้นเลย แล้วก็ ถ้าเกิด พวกที่น่าทำตอนนี้เดี๋ยว สำหรับ ตอนนี้ใช่ไหมแสง จริงๆแสงมืดก็น่าทำนะ แต่ผมว่ามันใช้กินกินเยอะไปนิดนึง มันมีตัวน่าทำอีกก็เป็นโรบินฮูดอะไรพวกนี้ครับ ที่น่าทำ พัด คือ
北方に赴いてからは
ตัวน่าทำ ยูอาร์น่าทำเยอะมากครับ จริงๆยุคยูอาร์
一度も王都に戻ってこなかったけど、
เนี่ยครับ พูดเลยว่า
ずいぶん変わってしまったわね。
มันเป็นยุคที่สนุกครับเพราะว่า skill มันหลากหลายขึ้นจากแต่ก่อน คือ combo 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 อะไรมันเยอะขึ้นนะครับ ก็อย่างถ้าจริงๆ combo ของธาตุน้ำครับ ยังมีอีกนะครับ คือ ใช้ ชิบะตะกับนิวะครับ มาอีกสองตัวครับ เป็น combo ธาตุน้ำนะครับ คือทีมน้ำไม่ต้องใช้ชิโยเมะนะครับ ใช้ชิบะตะกับนิวะอีก นี่ก็สนุกเลยนะครับ คือทีมจะมันจะมันมากเลยครับ ก็
北方に赴いてからは一度も王都に戻ってこなかった。
ต่อไปของต่อไปก็คือเดี๋ยว ใน ในเซิร์ฟไทยก็น่าจะมี
ずいぶん変わってしまったのね。
สัตว์เลี้ยงก็จะเข้าใกล้จะเข้าแล้ว ก็เก็บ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 เพชรไว้สัตว์เลี้ยงก็ดีนะครับ เพราะว่า เอส เอส อาร์ ก็ทำสัตว์เลี้ยงได้นะครับ เพราะคือไม่ใช่เป็น ยู อาร์ ก็เก่งได้นะครับ ด้วยสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงมีผลกับเกมเยอะนะ ก็แนะนำว่าใครไม่มีทุนทำ ยู อาร์ ก็ทำสัตว์เลี้ยงไว้ก่อนนะครับ ก็ยังไงก็ดูดูตัวที่ทีมที่ที่ตัวเองชอบอะครับ แล้วก็ทำเป็นทีมไว้ดีกว่าครับ ส่วนด่านที่ผ่านนะครับก็
北方に赴いてからは
คือควรมีธาตุไฟ
一度も王都に戻ってこなかった。
ธาตุไฟ ธาตุโล ธาตุลม
ずいぶん変わってしまったのね。
แล้วก็ธาตุธาตุน้ำ ธาตุน้ำแข็งก็ได้นะ มันมีสามธาตุอะที่ที่ควรมี เพราะว่า อย่างของผมอะผมจะใช้ไฟกับน้ำแข็งผสมกัน แล้วก็ลม ลมผสม คือผมจะผมทำฮัมเบมาเป็น ยู อาร์ แล้ว คือฮัมเบมันช่วยได้ แล้ว แล้วผมก็เอาผสมนู่นผสมนี่อ่ะ คือ คืออย่างผมมีเยเยมา ผม ผมก็แช่ได้ละสามตัว แล้วเอาทีมไฟเผาทิ้ง ที่เหลือก็เผาทิ้งอะไรอย่างเงี้ย มันก็ผ่านได้ คือทีม
北方に赴いてからは
เกมนี้มันข้อดีคือ
一度も王都に戻ってこなかっ
เราสามารถจัดอะไรก็ได้ในการผ่านนะครับ
た。ずいぶん変わってしまったのね。
อยู่ที่ เราคิดเลยอ่ะ มันแต่บางทีมันผ่านยากไง เพราะว่ามันไม่เหมือนกับ คือตัวละครเรามันไม่ใช่แบบตามสูตรที่ดีที่สุดนะครับ เราใช้สูตรลอง เราก็ต้องใช้ความพยายามหน่อยในการคิดวิธีผ่านนะครับ เราเกมนี้มันสามารถใช้ตัวไม่เมตาในการผ่านด่านได้นะ อันนี้ผมพูดเลย ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม ก็เดี๋ยววันศุกร์ก็
北方に赴いてからは
น่าจะไลฟ์นะครับ ก็มาดูได้นะครับ
一度も王都に戻ってこなかった。
สองทุ่มเวลาเดิมนะครับ
ずいぶん変わってしまったのね。
ยังไงก็ฝากติดตาม กันต่อนะครับ กดแชร์ กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ